สวัสดีครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้อง โอ้ย มืดมาเลยครับ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ ป๊าด พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงครับ ฝนก็กำลังสิมาครับ มืดคักมืดแน่ ป๊าด มืดบักอย่างคักเลย ผมสิมาฮอดเฮือนทันบ่นี่ มืดมาขนาดนี้ บรรยากาศยามแลง ขากลับบ้านครับพี่น้อง จากเฮ็ดงาน บรรยากาศข้างทางครับ ครับ โอ้ ฝนกำลังสิมาครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเย็นสบายครับพี่น้อง ลมฝนมาล่ะ ก็สิตกแฮงอยู่ครับ ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อครับพี่น้อง ต่อกันเลย 2-3 มื้อมานี่ โอ้ หลังเลิกงาน เข้าเขตหมู่บ้านใกล้เคียงครับพี่น้อง สตางค์ <laughs> อ๋อ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ อีสานบ้านเฮาครับ โอ้ ไงกุ้ง หม่องใดนาฮ่มก็สิมีน้ำครับพี่น้องช่วงนี้ แต่คันตกติดต่อกันมาสองสามมื้อ น่าสิมีน้ำขังครับ ทั้งนาฮ่ง ทั้งนาโนน พี่น้องก็สิได้หว่านข้าวกันแล้วครับ ตาลายแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าใส่มือจับถ่ายครับ ขับรถนำครับ ฝนรินแล้วพี่น้องเอ้ย สิทันบ่นี่ โอ้ย ลมยังแฮงเลย ลมแฮงคัก โอ้ มืดคักพี่น้อง บรรยากาศทางทุ่งนาพี่น้อง มืดคักมืดแน่ รินเหรอ เบิ่งบรรยากาศข้างทางครับพี่น้อง โอ้ย มืดคักมืดแน่เลย ออกจากหม่องเฮ็ดงานมาบ้านก็ไกลเติบอยู่ครับ โอ้ หน้าผมมีน้ำไหมเนาะพี่น้อง ฝนรินลงมาแล้วครับ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศข้างทาง ชมวิวภู ฝนกำลังสิตก งามๆ ครับ โอ้ย มืดคัก คันมารอบนี้คือสิท่วมเลยนี่ ฝนรินแล้วครับพี่น้อง แต่บ่ทันตกแฮงอยู่ เบิ่งครับ น้ำท่วมน้ำแกงเลย เห็นบ่ครับ ตกมาอีกก็สิท่วมคัก ฝากคลิปไว้แน่เด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนำ เพื่อเป็นกำลังใจครับ มื้อนี้กับคำว่าสวัสดีครับ